เจ้าพวกนี้แกร่งจริงๆอ่ะ
มันใช้พลังแห่งแสงของพวกเราทำให้พลังแห่งความมืดเพิ่มมากขึ้น
อุลตร้า ดาร์คคิลเลอร์
จมลงสู่ความมืดที่ไร้ขอบเขตสักเถอะ
ยินดีต้อนรับอุลตร้าแมนรอสโซอุลตร้าแมนบลู
อะไรกันนะที่เนี่ย มืดจังเลย หายใจก็ลำบากด้วย
ดูเหมือนว่า พวกเราจะถูกดูดเข้ามาใน Dark Killer Zone ที่เจ้านั่นสร้างขึ้นนะ ที่สำคัญ ออร่าแห่งความมืดที่ลอยอยู่ในนี้ มันยังสูบพลังงานของพวกเราไปอีกด้วย
เอ๊ะ ถ้าหากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะตายเหรอคะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก
เอ๊ะ
เดี๋ยวต้องมีคนมาช่วยแน่ <laughs> การเชื่อในตัวพวกพ้องก็เป็นคุณสมบัติสำคัญของอุลตร้าแมนนะ
คุณสมบัติสำคัญของอุลตร้าแมน
ฉันชื่อซีโร่ อุลตร้าแมนซีโร่
ฉันชื่อกรีโจ ขอฝากตัวด้วยนะคะ <laughs>
อะไรฮะอ๋อ เออ
นี่
ฮะ ขอเข้าเรื่องเลยกันแล้วกัน น้องสาวของพวกเธออุลตร้าวูแมนกรีโจ มินาโตะอาซาฮิคุงถูกลักพาตัวไป
ว่าไงนะ
คนลักพาตัวคือปีศาจแห่งความมืดชื่ออุลตร้าดาร์คคิลเลอร์ที่เรากำลังตามล่าอยู่
อุลตร้า
อ๋อ
ดาร์คคิลเลอร์
เราเคยจัดการมันไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่มันกลับคืนชีพขึ้นมา และจ้องเล่นงานน้องสาวของพวกเธอ ดังนั้น เราจึงตัดสินใจส่งอุลตร้าแมนซีโร่ไปช่วยคุ้มกัน แต่ว่าตอนนี้เขาเองก็ขาดการติดต่อไปแล้ว
ถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริง เราก็ต้องรีบไปช่วยแล้ว
อืม
ฮะ
เดี๋ยว นี่
เฮ้ย
คนหนุ่มๆก็อย่างนี้แหละนะ
เฮ้ย ถ้าพูดถึงคืนความสดชื่นให้ชีวิต ที่นี่แหละที่ทำให้สบายใจที่สุด เฮ้ย พวกแกเป็นใคร คุณเอ็กซ์ จี๊ดก็ด้วยเหรอ นี่มันพลังแห่งความมืด พวกแกเป็นใครกันแน่
ウルトラマンオーブサンダーブレスター。
ライトニングアタッカー。
แอทแทคเกอร์คิงกะเอส
飛び立てヒーロー Let's go 選ばれた翼で掴めよフューチャーそうさ虹色に羽ばたけみなぎる勇気正義愛が重なり合う飛び越えられない壁はないから。